สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอวาดจะมาทำนายทายทักสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นเป็นภาพรวมนะคะ ทุกคนมีเวลาตกฟากต่างกันเขาเรียกว่าลัคนาต่างกันเนาะ บุญกุศลการกำเนิดการศึกษาฐานะทุกอย่างต่างกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ หมอว่าใช้การอ่านไพ่โดยใช้ไพ่ยิปซีชี้นำทาง เพราะฉะนั้นภาพรวมมันก็สามารถเกิดหรือไม่เกิดได้เช่นกัน และในส่วนของท่านใดก็ตามที่เป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เกิดในเดือนกรกฎานี้หมอวาดปรารถนาให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดี คาดหวังสิ่งใด มุ่งหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดขอให้มันมาอยู่ในกำมือของคุณอย่างง่ายดายนะคะ โอบล้อมด้วยมิตรภาพ ความน่ารักกัลยาณมิตรที่ดี และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ขอให้ชาวราศีพิจิกเป็นแฟนคลับ FC ช่อง YouTube หมอวาดยาวนานไปเลยนะคะ และคุณจะต้อง ปังดังรวยไปตลอดไปควบคู่กับการดูดวงของหมอวาดตลอด เราจะนำพาแต่สิ่งที่ดีมาสื่อสารซึ่งกันและกัน ชี้แนะแนวทางปัดเป่าอุปสรรคซึ่งกันและกันนะคะ มาค่ะวันนี้ชาวราศีพิจิกขาหมอวาดเลือกที่จะใช้ไพ่จากราศีเพื่อให้ครอบคลุมราศีทั้ง 12 ราศีและการทำนายทายทักออกมาได้ชัดเจนและแม่นยำไพ่ชุดที่ 2 หมอวาดเลือกใช้ไพ่กองนี้สำหรับชาวราศีพิจิกเพื่อช่วยในการแก้ไขปริศนาบางครั้งไพ่กองนี้บอกว่าต้องเจออะไรไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าเราควรจะทำเช่นไรเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะระหว่างนี้ชาวราศีพิจิก ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองในใจวันเดือนปีเกิดในใจนะคะและอยากตั้งคำถามอะไรตั้งคำถามเอาไว้ในใจได้เลยเผื่อโชคชะตานำพาให้คุณได้คำตอบในคลิปนี้และคุณจะได้แนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ หมอว่าเลือกการเปิดไพ่แบบ Celtic Cross นะคะวันนี้นะโอ้ Queen of Wands นะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวกับไพ่ดวงชะตาของคุณนะคะ4ใบแล้วนะ มาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ชุดที่2เลยนะคะ ไพ่คุณใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างตอบรับความเป็นตัวตนของคุณมากๆ คุณดูความ Amazing ของไพ่ทั้งคู่ เห็นไหมคะ นางงาม Queen of Wands เดือนนี้เป็นเดือนที่ราศีการงานจับ ทับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎานี้ทั้งชายและหญิง ดวงราศีการงานค่อนข้างเจิดจรัสและจับต้องตัวคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาเป็นเดือนที่คุณจะมีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำในเรื่องของการงาน มีการทำงานที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี รวมถึงงานที่ยากคุณก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาหรือว่าทำให้มันลุร่วงไปได้นะคะ คุณมีกำลังใจที่ดี คุณมีพี่เลี้ยงที่ดี และคุณมีกำลังสนับสนุนที่ดี เพราะฉะนั้นคุณสามารถพึ่งพิงคนรอบข้างได้เพื่อให้งานแบบเป็นทีมของคุณหรืองานที่คุณเป็นหัวหน้า หรืองานที่คุณรับผิดชอบอยู่มันคลี่คลายและผ่านมันไปได้ ถามว่าอุปสรรคของคุณมีไหมในชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกรกฎานี้มีนะ แต่มันเป็นเรื่องของความรักมากกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปพูดนะคะ เรามาพูดเรื่องของความรู้สึก ความเป็นตัวตนของคุณ ความเจิดจรัสรายได้ของการงานแล้วนะคะ รวมถึงการใช้จ่ายที่ค่อนข้างอย่างหมุนเวียนเงินทองได้มาจ่ายไปในเรื่องของความสวยความงาม ในเรื่องของความหล่อนะคะ ในเรื่องของกิเลส เปลี่ยนกระเป๋าใหม่ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ คือมันเป็นเรื่องของกิเลส ไปไหนก็อยากซื้อ ไปไหนก็อยากช็อป ไปไหนก็อยากซื้อนู่นมากิน ทั้งๆที่ของกินเต็มมือนี่แหละค่ะ ชาวราศีพิจิกระวังการเงินที่จะไหลออกจากกระเป๋าสตางค์เราเพราะความอยากของเรานั่นเอง อยากกิน อยากใช้ อยากช็อป อยากเที่ยว อยากนู่น อยากนี่ ของถูกของแพง ถ้าฉันอยากได้ ฉันควรจะได้ นี่แหละค่ะ คือการตัดสินใจใหม่ของคุณ และมีดวงที่ว่าคุณจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองให้มา สมมติว่าจากที่ไม่ค่อยแต่งเนื้อแต่งตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มแต่งตัวขึ้น เปลี่ยนสีลิปสติก คือทำให้ตัวเองดูสวย ดูเป็นนางงาม ดูแบบเฉิดฉายไฉไล เดือนนี้จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คุณจะใช้เงินเกี่ยวกับการบำรุงบำเรอของตัวเองเกิดขึ้นนะคะ เต็มที่ไปเลยค่ะ ยังไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ในส่วนภาพรวมของการงานถือว่าใช้ได้ที่หมอวาดบอกไป ตัวคุณค่อนข้างมีเซนส์ มีความเป็นผู้นำ มีความ ถือว่างานเนี่ยผ่านสายตาของคุณ ผ่านน้ำมือ ผ่านน้ำหมึก ผ่านรอยปากกาของคุณถือว่าใช้ได้นะคะ และการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะทำให้สำหรับหนุ่มโสดสาวโสด การงานของคุณเนี่ยจะนำพาความรักความสัมพันธ์เข้ามา หรือว่ามิตรภาพใหม่ๆจากเพศตรงข้ามเข้ามา หรือก่อเกิดให้เจอคนรักจากการทำงาน จากการเดินทางไปสัมมนา จากการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูงานต่างประเทศ หรือว่าเกี่ยวกับสายงานจะมีโอกาสพบเจอคนรัก และมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น หรือมีการพัฒนาเจอปุ๊บหลงเลย ก็มีโอกาสเป็นไปได้ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในบางคนด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอย่างที่บอกค่ะ จัดไปเต็มเหนียวนะคะ แต่ว่าคุณก็บริหารการเงินที่ดี เพราะฉะนั้นจะมีหมุนเวียนแบบนี้ตลอดเวลาเลย เหมือนคุณเหมือนเขื่อนแตกอะเนาะ เหมือนอยู่ดีๆอยากช็อปไปหมดเลยนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์ระมัดระวังจะดึงเงินออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของน้ำหนักตัวชาวราศีพิจิกระวังน้ำหนักตัวขึ้นจากการกินครึ่งจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับเครื่องดื่มรสหวานทั้งหมดจะมีโอกาสทำให้น้ำหนักคุณขึ้นนะคะห่วงสวยด้วยแต่ระวังน้ำหนักตัวด้วยอะไรก็น่ากินไปหมดเจริญอาหารไปหมดน้ำหนักตัวมาน้ำหนักขึ้นแน่นอนครับสำหรับชาวราศีพิจิกทั้งชายและหญิงในบางคนด้วยนะคะอันนี้คือภาพรวมนะจ๊ะการเงินหมอวาดบอกแล้วแบ่งผ้ามีความรับผิดชอบวางแผนดีเพราะฉะนั้น10เหรียญ6เหรียญถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ6ไม้เท้าจัดว่าดี ปลายทางชีวิตบทสรุปเดือนกรกฎาคมชาวราศีพิจิกถือว่าการงานผ่านไปได้จากทิศทางที่คุณคำนวณไว้วางแผนไว้ผ่านได้ค่ะใช้วิสัยทัศน์ที่ดีผ่านไปได้อารมณ์ดีไหมโอ้ภาพรวมชาวราศีพิจิกอารมณ์โดยรวมถือว่าใช้ได้แต่ทีเนี้ย คนที่มีคู่นะสิปัญหามันอยู่ที่คนมีคู่นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะมันจะมีคู่ในที่นี้หมายถึงครอบครัวแต่งงานมีคนรักคือเป็น คู่ผัวตัวเมียเนี่ยเรามัดระวังครอบครัวจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านหรือแม้กระทั่งการจ่ายทั้งหมดเกี่ยวกับความรับผิดชอบเกี่ยวกับบ้านเรือนหรือคนที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของคุณจะมีรายจ่ายตรงนี้ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาจากปกติและเยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสามีภรรยาที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันหรือว่าดูแลรับผิดชอบคนอื่นด้วยก็ต้องแชร์ความรู้สึกกันก็ต้องช่วยๆกันนะคะเพราะว่าน่าจะใช้จ่ายเงินยอดนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะมีคนมาขอร้องขอความช่วยเหลือเราหลายๆเรื่องเลยนะคะเดือนนี้นะคะชาวราศีพิจิกทั้งชายและหญิงนะในช่วงอายุที่หมอวาดมองเห็นนะคะช่วงที่ดีๆของหมอวาดมองเห็นคือช่วงคนที่อายุ27 28ไม่ใช่26 25 26 27 28 27 28นะคะ และเป็นราศีพิจิก เดือนกรกฎานี้คุณมีเกณฑ์เจอพบความรักความสัมพันธ์นะคะไปในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์การพัฒนาเป็นคนรักได้แต่งงานหรือมีเกณฑ์คบหาใครสักคนหนึ่งแล้วต่อยอดไปถึงขั้นเป็นเนื้อคู่หรือคู่แท้มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะและในช่วงของอายุ 27 28 มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะคนที่เป็นคู่รักกันมาอยู่แล้วคบหากันดูใจมันก็จะเป็นช่วงอายุที่2 ปีนี้คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานอันนี้ก็ต้องดีใจด้วยนะคะคนที่อายุ 24 25 26 ระมัดระวังกิเลสของคุณอยากได้นู่นอยากได้นี่และระวังทิศทางการใช้ชีวิตของคุณในเดือนกรกฎานี้นะคะระมัดระวังคุณจะเข้าไปสู่วงโคจรของการทำ เขาเรียกว่างานสีเทาอันนี้ต้องระวังนะคะช่วง25 26นะงานสีเทาหรือเล่นอะไรที่เกี่ยวกับพนันบอลหรือเล่นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอบายมุขอันนี้คุณอย่าเข้าไปยุ่งนะคะเพราะมันจะมีของพวกนี้มาดึงดูดตัวคุณนะคะให้ทำผิดศีลผิดศีลธรรมเกิดขึ้นถ้าคุณระมัดระวังก้าวข้ามผ่านช่วง25 26ไปได้มันก็จะโอเคละเพราะฉะนั้นใครเกิดอายุช่วงนี้25 26ราศีพิจิกต้องระวังคนที่ชักนำหรือว่าตัวเราเนี่ยพาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่วงโคจรของ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดศีลหรือว่าทำในเรื่องที่ผิดกฎหมายเนาะหรือว่าไปเปิดโต๊ะเช้าแชร์เปิดโต๊ะ รับแทงหวยอะไรแบบเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณอยู่ที่คุณนะคะตัดสินใจดีๆนะคะนี่คือภาพรวมนะคะในส่วนของอาชีพนะคะของชาวราศีพิจิกบางคนคนไหนที่ทำเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลทำเกี่ยวกับหินสีทำเกี่ยวกับกระเป๋าตังเรียกทรัพย์ที่เป็นคนค้าขายหรือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แม่เดือนนี้คนเข้ามาหาซื้อกันอยากซื้อกระเป๋าคุณอย่างถล่มทลายเลยใครมีของดีอะไรทำให้ถูกทำให้โชคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าของชาวราศีพิจิกนะคะและคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ การแปรรูปเหล็กการลงกลึงนะคะ กึงเหล็กกึงอะไรนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆแต่มันไม่ใช่งานชิ้นใหญ่นะมันเป็นแค่อะไรชิ้นเล็กๆแต่ก็จะมีเข้ามาให้คุณได้ทำแต่ยังไม่มีแบบงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาแต่ก็ถือว่าดีแล้วค่ะอย่างน้อยก็มีงานเข้ามาขอให้คุณมองหาลูกค้ารายใหม่ไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของ อาชีพในเรื่องของ ความรักอย่างที่หมอวาดบอกไปเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินภายในครอบครัวความรับผิดชอบนะคะและคู่รักต้องระมัดระวังความเผลอไผลการหลงเสน่ห์การถูกใจเพศตรงข้ามแล้วทำให้ครอบครัวเดือดร้อนอันนี้ต้องระวังทำให้คนรักเดือดร้อนต้องระวังถ้าคุณโสดดีไปแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วคุณระวังสิ่งตรงนี้นะคะผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อแล้ว ความรักออนไลน์ที่เข้ามาแบบฉาบฉวยที่มาแบบไม่ถูกต้องคุณต้องระมัดระวังนั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องสำหรับคุณอย่าได้ไปยุ่งอย่าได้ไปยุ่งนะคะถ้าไม่ยุ่งดวงจะไม่ตกดวงจะไม่มีปัญหานะหมอว่าเตือนไว้แล้วทีนี้เรามาดูไพ่กองที่2สิคะว่าเขาพูดถึงอะไรกันบ้างเนาะ กองที่2เขาบอกเจ็บช้ำๆนะคะเห็นไหมในเรื่องของความรู้สึกอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังคู่รักหรือว่าสามีภรรยาควรปรับความเข้าใจกันอย่าก่อให้เกิดความอึดอัดอย่าก่อให้เกิดแผลในใจอย่าก่อให้เกิดปัญหาในใจแล้วไม่ได้รับการแก้ไขอย่าหยวนนะคะอย่าหยวนหยวนเดี๋ยวตื่นเช้าก็อารมณ์ดีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรตื่นเช้าอารมณ์ดีฉันไม่ต้อง เขาก็หายโกรธแล้วคุณอย่าคิดเองเออเองนะคะจับมือกันแล้วพูดคุยกันและเคลียร์ให้จบห้ามเลย1คืนนะคะ เห็นไหมรักสวยรักงามก็มาบางคนชาวราศีพิจิกรักสวยรักงามเข้ามาสมองเศรษฐีนี่ไงเตือนแล้วนะคะสมองเศรษฐีคิดทางถูกก็รวยคิดทางอบายมุขมันก็รวยแหละแต่ว่ามัน แหมมันก็ยัง ไม่ได้ถูกตำหนินะมันก็คือเรียกทรัพย์เรียกเงินให้เรียกทองให้คุณอะแต่คุณดันไปเป็นสมองเศรษฐีด้านแบบ คือดัน ไปมีความสามารถด้านการทำอะไรที่มันสีเทาๆแล้วมันประสบความสำเร็จอะอะไรแบบนี้แต่หมอว่าเตือนไว้ก่อนนะถ้าผิดศีลมันมีแค่ช่วงเวลาสั้นมากๆคุณมีสมองเศรษฐีแล้วลองทำมันให้มันถูกต้องนะคะอย่าทำอะไรแบบ รวบรัดฉลาดแกมโกงอะไรแบบนี้ รู้แหละว่ามันเป็นทางของคุณแหละแล้วมันก็เดือนนี้มันก็ตบมือให้กับไอ้ความฉลาดแกมโกงของคุณด้วยนะ แต่ว่าหมอว่ามองว่ามันไม่จีรังค่ะมันมีโอกาสที่จะพลาดได้ค่อนข้างสูงแต่มันแค่เรียกทรัพย์ให้คุณในเวลาอันสั้นแค่นั้นเองอันนั้นต้องระมัดระวังก็เลยเตือนไว้ไม่อยากให้ผิดศีลนะคะ ในส่วนของ ชาวราศีพิจิกนะคะการทำบุญให้ตรงดวงตรงราศีตรงเดือนที่ดีที่สุดของชาวราศีแบบภาพรวมนะคะคุณต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าการปฏิสังขรณ์วัดนะคะหรือว่าการสร้างวัตถุมงคลการสร้างพระพุทธรูปการสร้างองค์พระเสมือนพระพิฆเนศเอ่ยพระตรีมูรติคือสร้างอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณไปร่วมสมทบทุนสร้าง แบบนั้นดีแล้วก็การ เขาเรียกว่าการให้ทานเกี่ยวกับสัตว์ที่บาดเจ็บสัตว์ที่ล้มป่วยหรือว่าเข้าไปสมทบทุนเวลาตามมูลนิธิต่างๆเขาแบบสัตว์บาดเจ็บคุณก็ไปสมทบทุนตรงนั้นก็จะส่งผลให้เดือนกรกฎาคมของคุณเนี่ยพบแต่สิ่งที่ดีได้นะคะเตือนนะคะ มันล่อแหลมมากเลยคนที่ทำงานสีเทาหรือว่าทำงานแบบฉลาดแกมโกงหรือว่ามีทิกมีแทร็กมีซิกมีแซกอะไรแบบเนี้ยมันได้เงินจริงๆนะเดือนนี้มันได้เงินมากๆเลยแต่ว่ามันจะอยู่กับคุณได้สั้นมากเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะและรอบคอบดีๆแล้วกันนะคะในการตัดสินใจจะทำอะไรนะคะ ในเรื่องของปลายเดือนในเดือนกรกฎาคมข่าวดีจะมีข่าวดีไหมหมอวาดมองว่าการงานของคุณเนี่ยคือคุณรู้อยู่แล้วคุณวางแผนมันผ่านมันไปด้วยความสามารถของคุณอยู่แล้วแต่อุปสรรคให้ระมัดระวังช่วงประมาณเดือนสัปดาห์ที่4ของเดือนคือประมาณสัปดาห์สิ้นเดือนน่ะต้องระมัดระวังอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมได้แก้ไขได้ไหมก็ได้นะชิวๆชิวๆแก้ไขได้ค่ะแต่มันอย่างที่บอกค่ะต้นเดือนดีปลายเดือนอาจจะมีปัญหาอีลุงตุงนางเข้ามานิดนึงแต่คุณก็แก้ไขได้ค่ะปัญหาก็มาจากเรื่องของการเงินกับความรู้สึกอาจจะมีเกณฑ์การเสียความรู้สึกกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายได้เขาคิดไม่ดีกับเราหรือเอาเราไปนินทาในเสียหายสัปดาห์สุดท้ายต้องระมัดระวังนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้คนชาวราศีพิจิกค่ะเดี๋ยวหมอว่าจะทำเกี่ยวกับความรักราศีของหนุ่มโสดสาวโสดโสดเท่านั้นนะคะไม่ใช่คนมีคู่หรือว่าไม่ใช่สามีภรรยาเป็นสาวโสดว่ามีดวงจะได้พบรักในเดือนนี้ไหมพบรักช่องทางไหนกับคนลักษณะแบบไหนอ่ะฝากติดตามด้วยนะคะชาวราศีพิจิกขาสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีชาวราศีพิจิกเป็นสาวเป็นพื้นดวงที่เข้มแข็งในเดือนนี้ทุกอย่างมันจะผ่านการวางแผนที่ดีที่สุดถ้าคุณวางแผนดีที่สุดแล้วผลกระทบที่ตามมาคุณจะรับได้และผ่านมันไปได้อย่างสง่าผ่าเผยค่ะด้วยรักและปรารถนาดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ